ครับสวัสดีนะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมตั้มครับวันนี้เราจะมาแนะนำแท็บเล็ตจากทางฝั่งหัวเว่ยนะครับชื่อรุ่นว่า HUAWEI MediaPad M5 Lite รุ่นนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของลำโพงนะครับตัวนี้เขาไป collab กับ Harman Kardon แล้วก็มีลำโพงคู่เป็นสตูดิโอหน้าจอใหญ่ความละเอียดสูง แล้วก็เรื่องของสเปคค่อนข้างดีเลยเมื่อเทียบกับราคารวมถึงแบตเตอรี่อึดด้วยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,990 บาทให้มาค่อนข้างครบทุกอย่างสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการเสพคอนเทนต์ต่างๆนานาตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ค่อนข้างเยอะ สเปคโดยคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ CPU เนี่ยให้มาเป็น Kirin 710 หน้าจอขนาด 8 นิ้ว IPS LCD ความละเอียด Full HD Plus สัดส่วนเป็น 16:10 นะครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนใหม่ แล้วก็ RAM เนี่ยให้มา3 กิก Storage เนี่ยให้มา 32 กิก ซึ่งสามารถจะเล่นเกมระดับกลางอย่าง ROV หรือว่า PUBG ได้ กล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องหลังเนี่ย 13 ล้านพิกเซล แล้วก็สามารถจะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง Full HD 60 เฟรม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแท็บเล็ตจะถ่ายได้ประมาณ 30 เฟรม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ่าย 60 เฟรมได้นะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนกับโทรศัพท์ของ Huawei ที่จะมีโหมดโปรให้ปรับนั่นนู่นนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มา 5,100 มิลลิแอมสามารถใช้งานได้สบายๆวันหนึ่งนะเมื่อเทียบกับ CPU ที่ไม่ได้กินพลังงานมาก แล้วก็รวมถึงขนาดหน้าจอกำลังดีนะครับ 8 นิ้วไม่ได้เล็กหรือไม่ได้ใหญ่จนเกินไป พกพาง่ายสะดวก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถ้าเกิดว่าคุณชอบในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงหรือว่าดู Netflix นะครับตัวนี้จะตอบโจทย์เยอะมากเพราะว่ามีลำโพงคู่แบบสตูดิโอของ Harman Kardon มาให้นะครับซึ่งลำโพงของ Harman Kardon เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรถ Luxury Car อย่างเช่น Benz BM พวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับก็เหมาะมากๆ เรื่องกล้องเรื่องงานวิดีโอเองก็ไว้ใจได้ แล้วก็มีพอร์ตแจ็ค 3.5 มิลมาอยู่เผื่อใครยังชอบเสพคอนเทนต์แบบใช้หูฟังนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถจะสั่งซื้อได้ที่ร้าน BaNANA Shop ทั่วประเทศหรือว่าร้าน King Kong Phone ทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมตั้มกับ HUAWEI MediaPad M5 Lite ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย